พวกเรา อ่ะเป็นครูเป็นอาจารย์เอามาสอนตัวเราเห็นไหม อ่า คำออดอ้อนคำหวาน ของมารยามาตุคามเนี่ยเป็นข้าศึกเป็นข้าศึกต่อพรหมจรรย์ ฮะ โอ้ยหลายองค์ที่หลวงตารู้จักบวชมาแต่เป็นเณรนี่หลายองค์ครูบาอาจารย์ที่ใกล้ชิดหลวงตาเมื่อก่อน ไปหลง หลงลูกสาวพญามารนี่นะ บางคนเนี่ยบางรูปเนี่ย สมัยก่อนเมื่อยี่สิบกว่าปีก่อน ไปเล่นกันจนมีท้องอ่ะผู้หญิงอ่ะท้อง แล้วเข้าใจผิดคิดว่าตัวเองละเมอ ละเมอนอนละเมอ ไม่รับรู้ ตื่นขึ้นก็ไปนอนอยู่บ้านเขาแล้วว่างั้น ทั้งที่ห่างไปเป็นกิโลนะ ละเมอเดินไปเป็นกิโลนะนะมันเป็นไปได้ ไม่รู้สึกตัว งงตัวเองว่าปาราชิกหรือเปล่าอย่างเงี้ย นะ จนจนผู้หญิงคนนั้นคลอดลูกได้ได้สิบเจ็ดปี ฮะ คนนั้นก็ประมาณ ยี่สิบพรรษามั้ง หรือสิบเก้า ยี่สิบพรรษา ยังบวชอยู่นะ แต่ไปสึกเพราะไอ้ป้อมท่านป้อมนี่แหละ ท่านป้อมทักเลยขณะไม่รู้จักกันนะเนี่ย คนนี้มีความผิดว่างั้นพระองค์เนี่ย แกถึงเล่าเปิดเผยขึ้นมานะแกเล่าให้ฟังนะแกก็เปิดเผยขึ้นมาซึ่งแกก็ สิบเก้าปีอ่ะ เด็กเด็กผู้หญิงคนนั้นที่เป็นลูกอ่ะท้องกับผู้หญิงอ่ะ อายุสิบเจ็ดแล้ว ตั้งแต่พรรษาสองมั้ง แกบอกแกนอนอยู่วัดนี่แหละตื่นขึ้นแล้วไปนอนกับผู้หญิงว่างั้น ท่านเป็นคนเล่าแกเป็นคนเล่าเลย แบบละเมออะไรอย่างเงี้ยมีอะไรพาไปก็เลยว่าตัวเองปาราชิกสงสัยตัวเองอ่ะภาวนาไม่ไปไหนมาไหนจนอายุยี่สิบพรรษานะ ซึ่งมีโยมนับถือมากเลยนะ พระองค์เนี้ยเมื่อก่อนแต่แกสึกแล้วล่ะ อ่ะ รู้สึกว่าจะเป็นบวชอยู่เป็นลูกสาวเป็นลูกเอ่อ ลูกศิษย์ลูกศิษย์หลวงปู่อะไรนะที่ขอนแก่น ที่ขอนแก่น เป็น นะ ไม่เอ่ยชื่อท่านกันแล้วกันท่านสึกสึกเพราะท่านป้อมไอ้ป้อมนี่แหละ ขอสึกขอลาสิกขา ป้อมบอกไม่ได้เนาะ มันหมดมันมันมันปาราชิกตั้งแต่ สิบเก้าปี ตั้งแต่สิบเจ็ดปี นะ บวชเป็นพระไม่ได้แกก็เลยขอสึก เปล่งวาจาสึกวันนั้นเลยแกก็ไม่รู้นะแกบอกว่า แกก็งงสงสัยตัวเองมาตลอดตลอดเวลา สิบเจ็ด สิบแปดปีอะ ปิดบังมาจนลูกสาวอะที่ที่ผู้หญิงที่ไปนอนด้วยอะ ฮะ อายุสิบเจ็ดปีอะ <laughs> เพราะความละเมอ <laughs> มันเป็นไม่ได้เหรอ ฮะ ละเมอไปแทบทุกคืนน่ะ ออกจากวัดไปเกือบกิโลหรือกิโลกว่านั่นนะไปบ้านผู้หญิงกันนะ อีนั้นก็เปิดประตูให้คนละเมอเข้าไป ในห้องนอนอย่างเงี้ยมันเป็นไปได้เหรอ ฮะจริงไหม อย่างนี้ก็มี นี่หลวงตาจะพูดขบวนการอีกขบวนการหนึ่ง ฮะ ขบวนการที่อยากสร้างพระ ก็มี หลวงตานี่ก็มีมีเสนอ แต่หลวงตาไม่เล่นด้วย สร้างพระยังไงอ่ะ จะมาสร้างเหรียญสร้างอะไรให้หลวงตาอย่างเงี้ย จะเป็นคนลงทุนอย่างนั้นอย่างเงี้ย หาทุนเองมาทำอย่างเงี้ย หลวงตาบอกไม่เอาอะ กูอยู่โดยธรรมดีกว่าไม่ต้องมีวัตถุ มาตั้งสามครั้งสี่ครั้งเลยนะ ไม่เอาไม่เล่นด้วย เขาก็เลยไปเล่นไปปั้น ไปปั้นที่อื่นมา <laughs> ก็มีนะ แล้วก็มี กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่ง พวกนี้จะเป็น แม่เล้าแม่เล้า แต่ไม่ใช่ผู้หญิงนะ ไม่ใช่ผู้หญิง ไม่ ผู้ชายก็ไม่ใช่ ครึ่งหนึ่งมั้งครึ่งต่อครึ่ง ฮะ มาเสนอ มาเสนอเด็กให้ จัดเด็กว่างั้นเถอะ ช่วงหลวงตาก็นั่งอยู่กับอาจารย์ อาจารย์เพื่อนกันเนี่ยสองคนแกมา แกบอกว่า อยาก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 ลองกับเด็กไหมเด็กสิบห้าสิบหกอย่างเงี้ย อ่ะไม่แพงพันห้าแกบอก โอ้โหอาจารย์สุเทพเนี่ยด่าเลยนะ มึงไม่ทำไมมึงชั่วช้าหยาบชั่วช้าลามกขนาดนี้มึงไม่กลัวบาปกลัวกรรมเมีย แกยังเถียงอยู่นะคนคนนั้น อืม โอ้ย เจ้าคณะอื่นเนี่ยใหญ่กว่าหลวงตาอีกใหญ่กว่าอาจารย์อีกเขายังเอาเลยวะ <laughs> จริงๆโอ้พูดอย่างนี้เลยนะ แบบนี้ก็มีด้วย วันนั้น อาจารย์สุเทพเทศน์ จนร้องไห้ไอ้นั่นนะ มึงเนี่ยมึงจะตกนรกหมกไหมนะ มึงเป็นมารศาสนาอย่างเงี้ย มึงรู้ไหม โอ้โหวันนั้นเทศสอนอย่างหนักเลยนะ ทำไมไปทำอย่างนี้เห็นไหมทำร้ายศาสนาทำร้ายพระธรรมทำร้ายพระวินัย นะ คนนั้นร้องไห้เลยนะ ไอ้ไอ้ที่มาเสนอน่ะ ไม่เอ่ยชื่อมันก็แล้วกัน ทุกวันนี้มันตายยังก็ไม่รู้ มันบอกโอ้ยเนี่ยเจ้าอาวาสวัดอื่นเขายังเอาเลย <laughs> นะ อย่างนี้ก็มี ในสังคม ของคน หลวงตาบอกมันไม่ใช่คนหรอกพวกนี้ เป็น อสุรกายเป็นเดรัจฉาน ซึ่งเห็นผิดมากๆเลยนะ น่าสงสารมากนะพวกนี้ มันมีทุกอย่างทุกรูปแบบแล้วหรอก ไม่ต้องไปโทษศาสนาอื่นไม่ต้องไปโทษสิ่งอื่นหรอก ถ้าเราไม่เอาด้วยกับมันมันก็ทำอะไรเราไม่ได้เห็นไหม มารน่ะมันมาทุกวิธีทุกวิถีทางนั่นแหละมาทั้งอากาศมาทั้งบนดินมาทั้งทั่วทิศแหละ จริงไหม เออแต่เราจะเอาชนะมารในใจเราได้อย่างไรล่ะ ถ้าใจเราไม่มีหลักคือศีลคือธรรม เข้าใจไหม ที่เล่าให้ฟังเนี่ยเรื่องจริงนะ เห็นไหม ใครจะเป็นยังไงไม่รู้ แต่ใจดวงนี้ไม่มีทาง ที่จะนำ ความสกปรกมาสู่ใจตัวเองอีกมีแต่จะขัดเกลาให้มันใสสว่างให้มันบริสุทธิ์ผุดผ่อง ด้วยนำเอาศีลเอาธรรมเนี่ยนะ ทำให้มันเจริญขึ้นเจริญขึ้นเห็นไหม เพราะฉะนั้นเราเนาะ นะสมณะสาลูกเราก็เรียกลักษณะตามสมณะสาลูกพึงมีพึงได้เนาะ อ่า จงรีบขนขวายฝึกอานาปานสติ นะ จงรีบขนขวายนำเอาศีลเอาธรรมกลับมาใส่ใจตัวเองให้มากให้ยิ่ง เนาะ เออ ลูกหลานวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ จะหวังแต่มรรคแต่ผล นะ จะนำตนออกจากอาสวะกิเลสให้ได้ ไม่ต้องรอชาติไหนเอาปัจจุบันธรรมนี่เอาชาตินี้ นะ หลวงตา ยังมีลมหายใจอยู่ ก็จะเกื้อหนุนให้กำลังใจหมู่คณะ จนกว่าลมหายใจ จะดับดิ้นสิ้นไป ขอให้สอดส่อง สังเกตพินิจพิเคราะห์ตัวเองให้ดีแก้ไขตัวเองให้ดี จงมุ่งตรงสู่แดนพระนิพพาน จำไว้ ชำระล้างจิตใจให้มันสิ้นอาสวะไปให้จงได้ อย่าไปสนใจเลย ที่พูดให้ฟังเนี่ยนี่เลือกเห็นโทษเห็นภัย และพูดให้เห็นคุณของธรรมะของศีล นะ โลกมันจะเป็นยังไงไม่รู้แต่เราจะมุ่งสู่แดนธรรม นะ วันนี้หลวงตาก็มาตีสี่ลงมาตั้งแต่ตีหนึ่งกว่าๆแล้ว เนาะ เออพยายามจะลากขึ้นมาเมื่อวานนี้ก็ลงอุโบสถก็ไม่ได้มา ถือว่าเดือนหนึ่งพักผ่อนสองครั้ง ถ้าจะไม่มาก็ ไม่ทำงานก็อายครูบาทุยครูบาปูเนาะ ครูบา ชายครูแม่ชีเจิ้นเนาะที่เขาทำงานทุ่มหนึ่งสองทุ่มเนาะหลวงตาก็เลยนอนไม่หลับนะอายเขาลงลงมาทำงานช่วยกันเนาะให้กำลังใจ เนาะ อ่า นะ นะ มีกล้วยไปปลูกกล้วยไหม มีที่ปลูกไหม ไม่มีเนาะให้ทางฝั่งนี้ก็ปลูก นะ หลวงตาเมื่อวานเนี่ยไปดูที่เขาขุดไปทางนั้นจะทำกุฏิเนาะ ทางพระทางที่ใหม่ทำถนนแล้วก็ทำเอาช่างไปทำกุฏิเนาะ ส่วนเรื่องไฟฟ้าเนี่ยเขานัดให้ไม่เกินสองไม่เกินสองอาทิตย์ว่างั้น แต่ไม่ถึงอาทิตย์หรอกเพราะว่ามันเลยมาแล้ว อะ หลวงตาว่าจะเดินหม้อเข้าฝั่งกับฝั่งนี้แยกกันเลย เนาะ สำหรับความพร้อมของที่อยู่อาศัยปัจจัยสี่เนาะหลวงตาก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด อะ ตามอัตภาพตามสิ่งพึ่งได้พึ่งมีเนาะ อยู่กับหลวงตา ไม่มี อด จำไว้นะ เออ ไม่มีอด เนาะ กินไปวันๆมื้อๆเนาะ อยู่ด้วยธรรมอยู่โดยธรรมไม่ได้อยู่โดยอย่างอื่น เอาธรรมะเป็นเครื่องอยู่เป็นวิหารธรรมเห็นไหม เอาธรรมเป็นที่อยู่เนาะ อ่า คงไม่มีอะไรแล้วเนาะ หลวงตาก็จะพูดตีสี่กับก่อนฉัน ก็ถือว่าสองรายการเนาะ เออ ก็ขอสาธุการด้วยธรรม สาธุ